สวัสดีครับ Tattoo Colour นะครับ Super TCTV episode ที่ สิบสอง
ครับผม
ชื่อตอนว่า
คืนนี้สบายไปกับ Tattoo Colour ครับผม เราพาแฟนคลับนะครับ ที่เราจำได้ไหมที่เราแจกซีดี สามหมื่น แผ่นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็มา meeting กันที่สวนผึ้งนะครับรีสอร์ทชื่อว่าอ้อมกอดขุนเขาครับ ก็จะมีการทำกิจกรรมก็คือพาแฟนคลับของเรานะครับ เล่นเกมเป็นด่านเป็นด่าน และตอนคืนก็จะมีเล่นเกมด่านใหญ่ แล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ แล้วปาร์ตี้กันนิดหน่อย เดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศว่ามันจะสนุกสนานขนาดไหน แล้วก็จะมีเห็นไหมฮะ
ป้ายทีมนี่
นี่ก็จะแบ่งน้องๆแฟนคลับเราเป็นทีมแต่ละทีมกัน ก็เป็นทีมคุณจ้างคุณดีมคุณตรงคุณรัฐ
ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับจ้ามีอะไรพูดไหมฮะ
เฮ้ย พวกเราแน่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
พูดกับใครวะ
พูดลอยๆเลยพูดกับใคร
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนนะครับ
ครับผม
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มาสายหล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่ขาสั้น ราศี เอ็นเน่ พี่เรา
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กลุ่มที่ตรงสามสี่ตรงตรงตรง
ทีมจำจำบะจำบะ
เกมแรกมีชื่อเกมว่า จำทำไม กติกาคือ ตอบคำถามให้ครบทุกข้อภายในเวลาที่กำหนด โดยเขียนคำตอบลงในกระดาษคำตอบแล้วรอเฉลยตอนจบ คำถามข้อที่หนึ่งคือ วันนี้ที่เราเดินทางมากัน มีรถตู้ทั้งหมดกี่คัน คนขับรถตู้ชื่ออะไรบ้าง
มันข้อเดียวกันไม่ใช่
น้าป้อมน้าป้อม
กูนั่งรถมาเองกูไม่รู้ถามกู
ข้อต่อไปนะคะ ระยะทางจากกรุงเทพมาสวนผึ้งใช้ระยะทางกี่กิโล
ร้อยห้าสิบกิโลถ้าใกล้ไปใช่ไหมคิดเองเลยอันนี้เออ
ร้อยแปดสิบไหม
ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนร้ายท่าทางดูดีผ่านไปมาเมื่อยามราตรีเธอระวังเอาไว้ ที่ได้ยินมามันจะออกมามองหาคนเดียวได้อยู่คนเดียวนั้นอันตรายเธอจะทำอย่าง
ประตูห้องน้ำสีอะไร
ไม่มีประตู
สีถูกหนึ่ง
พี่ดิมถูกอ่ะ
อ้าวถูกเฉยเลย
เสื้อ reception สีอะไร
เขียว
พี่รัฐ
สีชัน
ข้อสุดท้ายข้อต่อไป ทะเบียนรถพี่ดิมจังหวัดอะไร
เอาจังหวัดอะไร
จังหวัดสามชา
แม่พี่ตองชื่ออะไร
วันนั้นเราท
คะแนนค่ะกลุ่มพี่ดิมได้หกคะแนนจ้า
ำเยี่ยม
กลุ่มพี่รัฐได้ทั้งหมดหนึ่งคะแนนจ้า กลุ่มพี่ตรงได้แปดคะแนน พี่จำได้สี่คะแนน เฉลย ทีมที่ได้คะแนนรอบนี้ไปคือทีมพี่รัฐค่ะ
ฝากทีค่ะ โดยกติกามีอยู่ว่า ฝากไปบอกเขาทีว่าทีมไหนรับข้อความจากหัวหน้าทีมที่บอกมาจำนวนคำถูกเยอะที่สุดชนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคำให้
อ๋อพูดต่อกันใช่ไหม คนสุดท้ายรับสารใช่ไหม
ใช่
ทอดทิ้งทิ่มแทงทับถมแล้วทมหัวใจมันยกภูเขาออกจากอก มาจากไหนเนี่ย
อ่าของทีมรัฐนะครับ เมื่อเจอเธอที่ไม่มีทีท่าทุ่มเท ทุ่มทุยเราบอกว่าพอเถอะ
เมื่อเจอเธอแล้วเหมือนถูกทิ่มแทงทุกทุย เมื่อเจอเธอ เมื่อเจอเธอ
มีทีท่า เหมือนถูกทิ่มแทงทุกทับผม
ครับผมตอนนี้เราเล่นไปแล้วสองเกมนะครับ ตอนนี้คุณรัฐได้นำไปแล้วหนึ่งเกม แล้วก็มีคุณจำอีกหนึ่งเกมนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะฮะว่าใครจะทำคะแนนนำขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า กติกาของเกมนี้ค่อนข้างกวนส้นตีนมัน
ต้องรับ
มันเอาตีนรับแล้ว เกี่ยวกันแล้วเนี่ย
ที่ได้ทำ
ศักดิ์สิทธิ์
คุณหัวหน้าที่รับลูกได้เหลือเท่าไหร่ อยากจะโยนให้ใครรับได้เลยค่ะ
เลือกเลยเลือกเลย ได้ปุ้ยมาก่อนเป็นปุ้ยมาก่อนเลยปุ้ยชอบเป็นปุ้ยมาก
ไปด้วยกันไหม ให้ฉันมารับไปส่งกันไปด้วยกันไหม เพราะค่ำคืนอันตรายกันไปด้วย ฉันจะพาผ่านความเหงาความเดียวดายให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร
นี่น่าจะนานนะไม่ต้องห่วงนะครับเนื่องจากน้องเขาใส่เหล็กครับ ใส่ฟันเหล็กอยู่ครับแต่เสือกมากินแตงโมครับ โคตรประทับใจเลยครับ
หรือเปล่า ดึกดึกดื่นดื่นเธอคงไม่ยืนอยู่จนเช้าหากเธอเหงาฉันก็จะรออยู่นี้ ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนร้ายท่าทางเกเรอาจจะเมาแล้วเดินโซเซเธอระวัง
ครับผมก็สนุกสนานกันไปใหญ่แล้ว
ดูจากสภาพก็น่าสนุกมาก
เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้สนุกสนานกันกันเลยนะครับสนุกสนานกันไปใหญ่แล้วพวกมึงอ่ะ ก็สนุกดีครับสนุกมากเลย
ก็นี่ผ่านไปสี่เกมแล้วในตอนกลางวันก็เลอะประมาณนี้แล้วก็
เละเทะหน่อย
จะมีผลไปถึงตอนเกมตอนกลางคืนซึ่งซึ่งจะมันกว่านี้อีก ว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกัน
ดึกดื่นทำไมมันยืนอยู่เดียวไม่รู้หรือว่ามันเปลี่ยวหรือน่ากลัว ดึกดึกดื่นดื่นทำไมมันยืนอยู่ลำพังตรงนี้ที่แสงของไฟสลัว ฉันได้ยินข่าวว่าจะมีคนร้ายท่าทางดูดีผ่านไปมาเมื่อยามราตรีเธอระวังเอาไว้
พร้อมแล้วทุกอย่างคือเธอเหลือเกินใครพิสูจน์เวลาแล้วทันใด ขอฝากใจเธอตรงนี้
เอาแล้ว
ฉันกับเธอ
ดีมากดีมากข้างหลัง
ถึงวันนี้ จะขอเปิดตัวว่ามีคู่รักคู่ใหม่แต่งเติมให้โลกชื่นใจ ไม่มีใคร รักใจว่าจะรักไม่ ก็รักแต่ตัวฉันเอง เธออยากจะรักก็รักแต่ตัวฉันเอง มากกว่าทุกอย่างที่มอง
เล่นเกมกันดีกว่าเรามีสี่เกมนะครับเกมแรกคือเปิดป้ายทายปกซิงเกิล เกมที่สองนะเปิดคำปริศนาทายชื่อเพลงเกมที่สามคือ เปิดชื่อเพลง แล้วร้องเพลงตามเกมที่สี่คือ ตอบคำถามห้าคำถามซึ่งเป็นคำถามที่ค่อนข้าง insider มากๆตอนนี้เป็นหน้าที่ของทีมพี่ดิมนะครับ ตกลงกันว่าอยากเล่นเกมไหนในสี่นี้ก่อนครับ เกมที่สามคือเกมเปิดชื่อเพลงแล้วร้องเพลง
โอ้ เลือกเก่ง
มีทั้งหมดสิบเพลงนะฮะแล้วก็ เพลงละหนึ่งคะแนนเปิดป้ายมาแล้วนะครับเปิดปุ๊บภายในสามนาทีต้องร้องมาให้ได้ถูกต้องนะครับตามนั้นเท่านั้นนะครับสามสองเริ่มฮะ
สามสอง
แต่จะมีใครหรือ
ได้ได้หนึ่งคะแนน
ร้องเลยร้อง
หนึ่ง
ก่อนจากกัน
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละขอสามเลยนี่ก่อนจากกันจบ
หนึ่งสองสาม
ได้
หนึ่งสองสาม
จับตาเหมือน
คนก็เจน
สวรรค์มันดานให้เราได้ทุกอย่าง
ไม่ต้องแข่งเลยเฮีย
เก่งมากเก่งมากนี่ทีมรัฐเล่นก่อน
เลือกเกมครับ
เลือกเกมฮะเกมที่สามไม่มีแล้วนะเกมที่สองเหรอสวยแล้วเกมนี้นะครับเกมนี้คือว่ามีห้าคำใบ้เปิดหนึ่งคำใบ้ปุ๊บถ้าเกิดว่าทายถูกเลยว่าชื่อเพลงอะไรได้ไปเลยสิบคะแนนถ้าเกิดไม่ได้เปิดที่สองเหลือแปดน้องๆทีมพี่รัฐเลือกคำใบ้ที่สี่ก่อนอันแรกใช่ไหมครับ
อ่า
ดึงยังไงวะ
เข้าใจความรู้สึกเลย
คำใบ้แรกนะฮะคำใบ้แรกนะฮะ
พี่รัฐคิดนะพี่โบ
ไม่ใช่เพลงเธอไม่อยากรักเลยครับเดาต้องเดาอยู่แล้วแหละเดาว่า
คืนนี้สบาย
คืนนี้สบายนะครับคืนนี้สบายเป็นคำตอบที่ผิดครับเบอร์สองนะฮะเบอร์สองเขาทำได้
สองพยางค์มากกว่าสองพยางค์
ชื่อเพลงมากกว่าสองพยางค์
เฮ้ยตัดช้อยเอาไว้บอร์ดเลย
ที่แน่ๆที่แน่ๆไม่ใช่ฟ้าชัวร์เปิดเพลงไหนรู้ได้ไงว่าอะไร
ไม่เอาสักอย่าง
เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับต่อไปเหลือสองเกมนะครับเกมแรกคือเกมเกมแรกคือเกมเปิดป้ายทายปกซิงเกิลเกมที่สองคือตอบห้าคำถาม
เบอร์สี่
เบอร์สี่คือตอบคำถามห้าคำถาม
เสื้อตัวนี้เป็นของใคร
พร้อมมาตอบหรือยังครับ
พี่รัฐครับ
เสื้อพี่รัฐใช่ไหมครับ
ครับ
เสื้อตัวนี้เป็นของพี่รัฐนะครับถูกต้องครับผม
คำว่าเกลียดมีคำว่าเกลียด
พร้อมหรือยังยี่สิบคำใช่ไหมครับ
เพราะค่ำคืนอันตราย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันจะพาผ่านความเหงาไป ให้ฉันดูแลเธอไม่ต้องกลัวอะไร
ผมมีเอ่อบัตรกำนันที่ไปกินบุฟเฟ่ได้ที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott ได้หนึ่งท่านมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ให้สองคนไปเลยอ่าเพิ่มตังค์ให้
ทำไมไม่มีชื่อ
นก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ผิดมากกว่ายี่สิบห้า
ต้นอ้อ
ยี่สิบแปด
เหลือรอ
เลิกเลยเออแจกมากดีกว่า
แจก
ตัวละร้อยมันนั่งได้วันยี่สิบแปดคน
สามแปด
ถูกแล้วสามแปด
เจ็ดสิบสามค่ะ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
ได้ไปด้วยกันเลย
คือรางวัลบุฟเฟ่เนี่ยเมียกูยึดไปหมดแล้วล่ะ เขาคงไปแดกกับเพื่อนก็คงเป็นเงินสดในราคาเท่ากันผมให้ สามพัน บาท
โอ้โห
เออ finale show ใช่ไหม
สิบเก้า
เก้า นี่ครับนี่ครับผิดครับมัน
สุดท้ายแล้วครับ
จบไหมครับทุกคนโอ้โหดูนะโอ้โหคนเสีย
ครับผมนะครับก็เมื่อกี้คือภาพกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนกลางวันถึงตอนนี้นะครับก็มีการเล่นเกม แล้วก็หาแฟนพันธุ์แท้ของ Tattoo Colour
ครับ
สนุกสนานมาก
แบบว่าเยอะมาก
เก่งทุกคนนะสนุกสนานมากขอบคุณทุกคนมากครับที่ที่มาวันนี้น้องๆทุกคนนะขอบขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Super TCTV นะครับคือปกติแล้วเนี่ยเราจะออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือน
ครับ
แต่หลังจากเทปนี้ไปครับเราจะมีการอัดเสียงยาวๆแล้วยาวๆแล้วอาจจะไม่ได้ว่างมากเราขออนุญาตทุกท่านนะฮะออกทุกวันที่หนึ่งของเดือนเป็นต้นไป
ต้นเดือนมาแล้ว
เดือนละเดือนละเทป
เป็นเดือนละเทปแล้วพอเราเสร็จอัลบั้มปุ๊บเราจะกลับมา
หนึ่งและสิบหกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับขออนุญาตแค่เว้นในช่วงอัดเสียงไปก่อนเนาะ
วันนี้ครับขอบคุณทีมงาน Small Room ทุกคนนะครับที่ทำให้งานสนุกสนุกแบบนี้เกิดขึ้นได้
ครับผม
ขอบคุณน้องๆเอ่อที่มาร่วมสนุกพี่ๆที่ร่วมสนุกด้วยกันทุกคน
ใช่ครับ
ครับผมก็เขาเหล่านี้ทำให้พวกเราถึงมีวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วเจอกัน Super TCTV ในตอนใหม่นะครับ
เดี๋ยวดูส่งเสียงแฟนคลับฟังเสียงแฟนคลับมาหน่อยนะ
ฟังหนึ่งสอง
สาม โย่เจอกันครับ
เจอกันครับบ๊ายบายพ่อตรงชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยรู้เลยเหรอ
ไม่รู้ใช่สิเวลาใครเผลอเนี่ยเราจะชอบเอามือถือเพื่อนเนี่ยมาเปลี่ยน status เฟซบุ๊กเปลี่ยนเป็นอะไรก็ว่าไปเงี้ยเพื่อพ่อแม่งเห็นพ่อแม่งเป็น friend ขึ้นเลยแบบใครที่เล่นอย่างนี้อยู่รู้ตัวไว้ด้วยนะว่าทำผิดเขาเป็นคนของประชาชนนะเล่นพิเรนอย่างนี้ไม่ดีนะกรุณาลบออกเดี๋ยวนี้เลยนั่นคุณชัยศรี แต่นั่นมาคุณไม่กล้าทำตัวเลย ไอ้ กูนี่แหละ
นี่แหละ